นี่ต้องอีกนิดนึงอีกนิดนึง อืม แหนมเนี่ยนี่แล้วนี่นี่ก็น่ากิน
อืม
เออเปื่อยกระดูกหมูเปื่อยเลยอ่ะเนี่ยเนื้อล้วน หอมแดงนะ เลิศ
ตอนนี้อยู่ร้าน ใบบัวอาหารเหนือ
เธอฉันไม่ไหวละเธอมาดูนี่
อืม
ใครจะว่างกระช่างแล้วล่ะ
นี่
นี่เธอ
น้ำพริกหนุ่ม
สามชั้นทอดนี่เธอมันต้องอย่างนี้ เวลากินน่ะเนี่ยมันต้องอย่างนี้เธอนี่ อืม
สาวเหนือมาเองเลยลูก
อืม
สาวเหนือมาเอง
มาเองเลย
อันนี้เลิศ
สาว นี่คือแกง
กินเลย
ฮังเลเจ้า
แวะไปเลยข้าวเหนียวดีมาก
ฉันเคยได้ยินคนพูดว่าอย่างกูก็สาวเหนือบะเบื่อหามนี่หว่า
ไม่มี นี่ค่ะ อืมอันนี้อร่อย ไส้อั่วก็เลิศ
อ้ายเลิศมาก
อืม
อืม
นี่แล้วนี่นี่ก็น่ากิน
เกี่ยวกับอ่าแอนิเมะอะพี่มีแต่หนังแบบหนังโรงเลยอะพี่
ก็ดูไก่สินี่เลิศนี่มันต้องอย่างนี้ค่ะ
อืม อร่อยไหม
อร่อยเชียงใหม่
เนาะ
อืมเลิศ
อร่อยกว่าร้านที่เชียงใหม่ คืออันเนี้ยมัน มันอัดแน่นไปด้วยแบบว่าสมุนไพร มันหอมกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
แน่นเนาะ
หืมนี่นี่กี่บาทเนี่ยข้าวซอยอ่ะ
ข้าวซอยอันนึงกี่บาทอะพี่ อืม แล้วข้าวกับแกง
อืม เลิศอ่ะ
ถูกไหม
อืม เลิศ อืมแต่ที่ฉันชอบเลยนะ
อืม อืม
หมูสามชั้นน้ำพริกหนุ่มเนี่ยคือเลิศสุด
สามชั้นดี
ๆอืมจริงอ่ะผักต้มเลิศ
แกงฮังเลใช่ไหม
อื้อหือ
อืม
รสเนาะร้านนี้มันรสจริงๆคือคนกรุงเทพอะอยากกินอาหารเหนืออร่อยอร่อยอะแนะนำร้านนี้
รสมากเลยอ่ะ ไม่รู้เลยอ่ะ
ใบบัวเนาะ
ใบบัว
ที่มันเป็นอาหารเหนือแบบเชียงตุงเหรอ เขามาจากเชียงรายอ่ะ อืมอันนี้อร่อย
เหมือนว่าคนเชียงรายเขาจะกินเผ็ดมากกว่าคนเชียงใหม่ป่ะ
ใช่ ร้านน้ำเงี้ยวเชียงรายมันจะมันจะเผ็ดๆกว่านิดนึงเครื่องแกงเขาจะเผ็ดๆกว่าอันเชียงใหม่ อืมกระดูกร้อนมากค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะทั้งแหลกกระดูกค่ะ
อืม อร่อยอ่ะ อันเนี้ยดีมาก
อื ม
ตอนเนี้ยคือกินกันแบบว่าข้ามหน้าข้ามตากันคือแบบว่าคงจะหิวอ่ะเนี่ย
บุมบัมบุมบัม เออ
แหนมเนี่ยแต่น้ำพริกอ่องเลิศน้ำพริกหนุ่มดี
ไส้อั่วดี
เลิศ เนี่ย ดูดิ กินมาสามรอบแล้วน้ำพริกหนุ่มเนี่ยเนี่ย อืมเลิศ
นี่คือดอกงิ้ว
แม่ดอกนิ้วต้นนิ้วที่ที่แม่ปีนอ่ะ
อืม
อันเดียวกันไหมหรือคนละอัน
แต่ก่อนจะไปปีนดอกอันต้นงิ้วได้ต้องเลยดอกอะไรก่อนรู้ไหม
ดอกทอก่อนไหม
อ๋อเออเอ๊ะทำไมไวงั้นนะ
อืม เธอนะครับเป็นคนที่แบบชอบกินหอมใหญ่มากอะ
จิ้มกับอะไร
<laughs> จิ้มกับน้ำพริกอ่อง อืม อืม เลิศเธอร้านเขาอะแอปดังตลอดเวลาเลยอะ
อืม
แอป Delivery ดังตลอดเวลา เนี่ยชอบหมูสามชั้นมาก นี่คือหมูสามชั้นที่ถูกต้อง มันต้องอย่างนี้ค่ะ กินเลยค่ะ
กินมาแล้ว
อ่ะนี่ต้องอีกนิดนึงอีกนิดนึง อืม
กิฟหิวไหมคะกิฟกิฟกินข้าวมายังคะ
ไม่เป็นไรกินเลย
แล้วตั้งอีกค่ะมา
เลย
อืม
โอเค
อืม
นี่ก็เปื่อยนะ
เปื่อยเนี่ย
เหมือนเป็นแบบเอออ่ะดูสัก
มา กินหน่อยสิ เออเปื่อยกระดูกหมูเปื่อยเลยอ่ะเนี่ยเนื้อล้วน ร้านนี้ใช้ได้หลายเมนูรสชาติเหนือเหนือแต่ฉันคิดว่ามันไม่ได้แบบมาถึงขนาดคนอื่นกินไม่ได้อะภาคกลางกินได้เผ็ดแต่ไม่ได้เผ็ดแบบหรือฉันกินเผ็ดก็ไม่รู้แต่ว่าฉันว่ามันเป็นเผ็ดที่
อืม
รับได้อ่ะ
คนกินได้อร่อยด้วย
อืม ตอนนี้ข้าวเหนียวหมดแล้วนะคะเอาข้าวเหนียวไหมคะ
เอาเหลือมา
ขอข้าวนึ่งอีกหนึ่งเจ้าข้าวนึ่งอีกหนึ่งเนี่ยตอนนี้หมูสามชั้นคือเลิศน้ำจิ้มนี่คือเลิศ น้ำพริกอ่องก็เลิศโซจึ้งชอบอะไรสุด
นั่นเหรอ คนชอบน้ำพริกอ่องอยู่แล้ว
น้องบาสล่ะคะชอบอะไร
ชอบไส้อั่วสิแม่เพราะรูปรูปทรงมันเหมือนที่หนูชอบเลยอ่ะ
อ๋อบาสชอบอันเล็กๆอ๋อ
อ๋อ จะอะไรเล็กอืม
เล็ก
โอเค
ซุปเปอร์ทองไส้อั่วจิ๋ว
สำหรับฉันนะ ถ้าฉันให้แบบมาถึงต้องสั่งเลยนะ ไม่ใช่น้ำเงี้ยว หรือข้าวซอยแต่เป็นสามชั้นทอด มันจะ
เลิศเนาะ
มันเลิศอ่ะเนี่ย เราต้องกินคู่กับหอมใหญ่อย่างเงี้ย หอมแดงเงี้ย โปรดิวเซอร์
อืม
เซ็ตผมหน่อยไหมหัวยุ่งมากเลยพูดเลยบอกน่าจะถนัดผมทรงสุนทราภรณ์เรียบข้างๆไม่ทันวัยรุ่นเลยอันนี้เขา Gen Z กันละยังเป็น baby boom อยู่เลยเนี่ยยังเป็นโลกคือละครอยู่เลยบอกให้กูเซ็ตผมใหม่หน่อยเพราะอะไรไหมผมยุ่งมากกูบอกอันนี้กูเซ็ตผมแล้วค่ะ กูเซ็ตผมเป็น
เป็นมุกของเจกี
อืมโปรดิวเซอร์บอกไงบ้างไม่เซ็ตผมเลยเหรอหัวยุ่งมากเลยอ่ะกูเลยมองหน้ากันสามคนบอกว่า บอกกับอายุแล้วล่ะ เอาเป็นว่าร้านนี้เลิศอร่อยนะแล้วก็มีกับข้าวอีกหลากหลายอย่างเลยมีทั้งลาบคั่วลาบเมืองแกงบันหนุนแกงผักกาดจอเออจิ้นไก่อะไรอย่างเงี้ยมีหมดทุกอย่างแต่ว่า
ยำจิ้นกัน
เราสั่งที่เราอยากกินมาเท่านั้นเองข้าวหนมจีนน้ำเงี้ยวข้าวซอยหมูสามชั้นไส้อั่วน้ำพริกอ่องจิ้นส้มหมกไข่แกงฮังเลคือเลิศถ้ามาก็อยู่ที่ประชาสงเคราะห์
ประชาราษฎร์บำเพ็ญ
ประชาราษฎร์บำเพ็ญซอยเก้า
ห้วยขวาง
อันนี้เขาจะเป็นอาหารเหนือแนวเชียงตุง
อืม
เหนือเชียงรายไปหน่อยนึงเขาก็จะมีอาหารแบบข้าวฟืนข้าวเปียกอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะอืม
อืม search Google ได้เลย ใบบัวอาหารเหนือแต่ประชาราษฎร์บำเพ็ญคือประชาราษฎร์บำเพ็ญ ห้วยขวางนะฮะไม่ใช่ประชาประชาราษฎร์บำเพ็ญนู่นนะไม่ใช่นะ
ใช่
อืม
ประชาราษฎร์บำเพ็ญห้วยขวาง
อืม
นะฮะ
ถ้าไปนู่นเออไปได้กินแล้วปลาร้านใบบัวละโอ้ย
อืม อร่อยอ่ะ
ได้พูดเหนือในเทปด้วยอ่ะสาวเหนือเป็นคนเชียงใหม่
แม่เป็นคนเหนือเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ถึงว่าสาวเหนือบ่เบื่อหำ
แม่งสาวเหนือเหนือความคาดหมายอะไรของกูหรือเปล่าวะ
ก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่าว่าทั้งหมดนี้ราคาเท่าไหร่กันค่ะเดี๋ยวเรากลับมา
กดติดตาม
สแกนจ่ายอะไรไหนคะอันนี้ป่ะคะเธอถูกมากเจ็ดร้อยยี่สิบห้าเรากินกันไปยี่สิบอย่าง